ถ้างั้นเดี๋ยวเรามอบเงินให้กับมูลนิธิกันเลย
ได้ครับ
สถานสงเคราะห์ขอโทษค่ะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตถามหลวงพ่อก่อนนะครับ หนึ่งสองสามครับ คนยกป้ายนิดนึงครับโอเคครับ ครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ ในนามของสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทหรือเรียกชื่อสั้นๆว่าบ้านเด็กอ่อนพญาไทนะคะ ในวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะคะน้องนัทนะคะที่ได้มีโอกาสร่วมในเรื่องของการ มาเป็นวันเกิดวันนี้ใช่ไหมคะตรงกับวันเกิดถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะที่น้องได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการทำบุญ ด้วยแล้วก็เพื่อที่จะทำบุญในวันเกิดของเราแล้วก็บุญกุศลนี้ก็แผ่ไปยังน้องๆที่อยู่ในบ้านพญาไทในวันนี้ ในนามของสถานสงเคราะห์ก็ยินดีต้อนรับน้องนัทเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ยินดีต้อนรับแฟนคลับทุกท่านนะคะที่ มีส่วนร่วมแฟนคลับก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการ ทำบุญในวันนี้บริจาคเงินและสิ่งของในวันนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งก็คือน้องนัทแล้วที่ได้เอามาทำบุญที่นี่นะคะพี่ก็ในนามของสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทก็ขออวยพรเนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องนัทนะคะ ก็ขอให้น้องนัทนะคะ มี ร่างกายนะคะที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ขอให้การทำงานเป็นนักแสดงนะคะขอให้ มีงานเยอะๆนะคะ ท่วมท้นเลยค่ะแฟนคลับก็เยอะๆเยอะๆยิ่งไปแล้วก็ขอให้ มีเงินมีทองนะคะแล้วก็ร่ำรวยเฮงๆด้วยนะคะแต่สุดท้ายก็คือสุขภาพที่ดีแล้วก็เป็นคนดีนะคะก็ขอให้น้องนะคะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปตลอดไปนะคะก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอ แสดงแฟนคลับแสดงความขอบคุณ ให้น้องนัทอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ โดยส่งเสียง หรือก็ตบมือดีคะ น้องนัทน่ารักไหมคะ ค่ะน่ารักก็ส่งหัวใจให้น้องนัท ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะบอกไม่ส่งหัวใจมาหาน้องนัทก็ไม่น่าทันแล้วนะ เพราะว่าน้องนัทได้ขโมยหัวใจทุกคนเรียบร้อยแล้ว Yes, I have stolen all you guys' heart already. ครับผมก็ ขอบคุณ ทางสถานสงเคราะห์ ครับผมต้องขอบคุณทางสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทด้วยนะครับผมที่ วันนี้ เอื้อเฟื้อสถานที่ให้นัทได้มารวมตัวกับหม่ามี้ของน้องนัทด้วยนะครับผม ฮะ อ๋อแล้วก็วันนี้ จะบอกว่าเราจะไม่ได้มี เวลากันตรงนี้เยอะมากๆนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปตามเก็บโปรเจกต์หลายๆที่เลยซึ่งถ้าแบบว่า ทุกคนสะดวก ไปเยี่ยมชมตรงไหนก็สามารถไปได้อาจจะเจอน้องนัทไปบุกแต่ละที่นะครับ ไปไหนก่อน ตอนนี้ยัง ลองถามเจ๊ฝ้ายหรือใครดู เพราะตอนนี้นัทก็ไม่ชัวร์เดี๋ยวนะต้องเปิดดู หมายถึงว่า แฟนๆถามว่าจะไปเก็บโปรเจกต์ที่ไหนที่แรกอะไรเงี้ยครับ สามย่าน สามย่านเจียนสามย่านเจียนสามย่านเจอกันนะครับใครไป เจอกัน จ้า 做得很好。哦，谢谢。为什么我很棒呢？哦，好吃好吃哦，好吃。哦，好的好的。嗯。
因为你中文说的超好，所以你很棒。
เออ what is what I know เหมือนบ้าน yeah <laughs> อ่า อืม ครับผม อ๋อแล้วก็วันนี้เรามีของมาแจกพี่ๆทุกคนด้วย เดี๋ยวเราจะแบบเดินแจกทุกคนเลยนะ หรือว่า ตอนแรกคุณแม่ผมบอกว่า ให้แบบว่าพี่ๆ แบบ
โยนทานอะ
พี่ๆต่อแถวมาเอาเดี๋ยวมาแต่ว่าเดี๋ยวนะเดินไปเสิร์ฟทุกคนถึงที่เลยดีกว่า
โอ้ยเด็กเสิร์ฟ
ครับผม ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟใช่ ชีนัทจะเสิร์ฟ เดี๋ยวชีนัทจะเสิร์ฟแล้ว อืม เอาโรเล่เหรอ
ชีเสิร์ฟ
มีใครอยากคุยกับผมไหมครับ เอา เจเจบอกว่าอยู่ตรงนี้ห้ามออกจนกว่าจะสั่ง ห้ามลงไปจากตรงนี้จนกว่าจะสั่ง อ๋อได้โอเดี๋ยวนะอุ้ย ลงได้แล้ว โอเคครับ ได้ ถ้าคุณครูไม่อนุญาตนะจะลงไม่ได้ อืม ได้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  อ๋อ หล่อแล้วไม่น่ารักหรอวันเนี้ย วันนี้ไม่น่ารักเลย不可爱อ๋อ我不可爱อ๋อ ครับ 你想有点，你是洗手间啊？你想你我不想，我好的，你胖胖啊胖胖胖啊，yeah yeah 啊，later can yeah 一会儿是，以后是以后是 OK 好的。啊，现在我不想啊，现在我不想 OK 嗯 ขำมาก อ่า